งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
วันเกษียณเวียนมาถึงจึงพักผ่อน ขอลาก่อนเพื่อนสนิทมิตรสหาย ถอดหัวโขนโยนทิ้งสิ่งเสียดาย หมดความหมายรางเรือนเดือนกันยา อดีตอันหอมหวาน วันวานอันแสนสุข เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจของเหล่าเรือจ้างผู้ยิ่งใหญ่
คุณครูพัทรินทร์ ฤกษ์สังเกตุ เกิดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2505 จบ ป.7 จากโรงเรียนบ้านลำนาลาย จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนชัยบาดาลวิทยา จบปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูเทพสตรี บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2524 ณ โรงเรียนบ้านทับหลวง อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย